ขออย่าได้ของพี่บอส
ทำไมหนักล่ะ โอ้โห ข้าวสารน่าจะไลค์ขอแชร์นะคะ จะมอบรางวัลทีเอ็ดดีเลย สวัสดีค่ะ หลังจากที่อิ่มหมีปรีมันกับหมูกระทะเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมีการแลกของขวัญกัน ซึ่งของขวัญรอบนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนค่ะ เพราะวันนี้นะคะ เราจะแลกกันทั้งหมดหกคนนะคะ โอ อุ๊กอิ๊ก อ้อบอส โฟก บอยหกคน แต่ว่าที่บอกชื่อเนี่ยเพราะว่าเราจะไม่มีฉลากตัวเลข เราจะเป็นฉลากชื่อใช่ไหมคะอ้ออ้อหยิบแก้วแฮร์รี่พอตเตอร์มาแล้วค่ะ
กติกาคือของขวัญของเราเป็น
ของกินที่มีออ่าง ก็เจ้านายมันเป็นออ่างก็ต้องเป็นออ่างโอเคบอก
งบประมาณ
หนึ่งร้อยบาทซึ่งออ่างเนี่ยไม่ใช่ว่าพี่ตั้งนะอ้อเป็นคนตั้ง
หน้าใหม่ๆ
อ้าว ก็เห็นว่าพี่อิ๊กออ่างไงคะ
อ่ะอ่ะ อ๋อ
ไม่อ้อพูดลอยๆขึ้นมา เอาเอาอันเนี้ย
อ้อก็ออ่างหรือเปล่าเออวันนี้นะคะออ่างหนึ่งร้อยบาทเดี๋ยวเรามาดูกันว่าออ่างของที่แรกเราจะมีอะไรกันบ้างไป เราบอกยิงฉุบไหมบอกยิงฉุบว่าใครได้จับฉลากก่อนมามาดูหน้าตาของของขวัญกันเลยดีกว่าค่ะแล้วเดี๋ยวมาเดาๆกันหกกล่องที่มีออ่างน่าจะมีอะไร
อ่ะมาเอาไปของใคร
กล่องนี้แย่ที่สุดเลย
ของใคร
เออเธอคิดว่าของใครมีคนเดียวอุ้ยหนักทำไมหนักล่ะ
ขยับก็รู้แล้ว
อันนี้นะคะได้รับรางวัลนะคะการห่อที่แย่ที่สุดค่ะ
เย้ รู้
มาขอดูเจ้าของหน่อยค่ะขอดูหน้าเจ้าของหน่อยค่ะ
ได้รางวัลอะไรครับ
กล่องเนี่ย แกเอาจากไหนมา
ของออนไลน์ไปรษณีย์
มันรีบหลุดไปได้
กล่องของขวัญลายไปรษณีย์อ๋อเหมือนที่แบบว่าเขาก็จะทำลายนู่นลายนี่ signature อะไรอย่างงี้
ใหม่ เลยนะครับใหม่
แกเอาจากไหนไม่ได้เอาจากหน้าบ้านใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่ครับจากบ้าน
อ๋อ คือตอนแรกอะหนูหยิบ week แรกอะหนูรู้สึกว่าหนักแต่หนูว่า week ต่อไปหนูรู้แล้วมันคืออะไร
รอ
อ่า
ถุงโยนเหรอ
มันเป็นน้ำคือมันแบบมีคลื่นมีอะไรเงี้ยแต่หนูหนูกำลังคิดในสิ่งที่พี่พูดไงคือเนี้ยคุยกันหลายอย่างใช่ไหมคะว่าออ่างมันจะเป็นอะไรได้บ้างแล้วเขาก็พูดมาว่าซื้อน้ำมันสิซื้อน้ำมันมะพร้าวเราก็พูดในใจน้ำมันมะพร้าวมันจะเป็นออ่างยังไงเธอเขาบอกโอ้ยไง เราก็คิดในใจก็ซื้อ orange juice onion ก็ได้นะสิอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็บอกว่าไม่ได้มันต้องเป็นออ่างออ่างแปลว่าภาษาไทยปะวะแต่อันเนี้ยที่เริ่มลังเลแล้วว่าอันนี้อาจจะไม่ใช่ออ่างภาษาไทย
ก็เดี๋ยวรอรอจับได้
เออเดี๋ยวรอจับ
จับจับได้นี่โชคดีใช่ไหมที่แกแลกของขวัญเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
เนี่ยนะคะนี่คือของพี่บอสค่ะ ชิ้นต่อไปค่ะเราได้รับรางวัลการห่อที่สวยงามที่สุดค่ะ เอามาเอามาแบบว่าเทียบให้เห็น อันนี้ของใครคะเชิญค่ะอันนี้ของออ
ใช่เหมาะกับหน้าต
อันน่ะ
เออ
เดาไม่รู้หนูก็เดาไม่รู้แต่ว่ามีความน้ำหนักพอประมาณประมาณ
โอริโอเปล่าโอริโอ
ไม่ใช่ไม่ใช่มีความเหมือนผงผงใสๆอ่ะ
โอติน
เอออาจจะอาจจะเอออาจจะเอออาจจะมีความผงผงใสๆมาดูอันที่สามเลยดีกว่าค่ะสีแดง
ใช่หรือเปล่านะ
ของใครเอ่ย
ของใครคะ
ของโฟครับ
มามาเป็นลายหมีน่ารักมากเลยอ่ะอันนี้ให้รางวัลกระดาษห่อที่น่ารักที่สุด
มามาเข้ามา
อันนี้ก็ผงผงใสๆ
ถ้าดูตามวัยน้องอีกก็น่าจะเป็นแอนลีนแล้วล่ะตอนนี้
พี่คะ
โทษโทษครับ
ในในที่แก่สุด
แอนมัม แอนมัม
ยังไม่จบ ยังไม่จบอันนี้ก็ผงผงใสๆอาจจะแอนลีนและแอนมัมได้
อาจจะชนกัน
อาจจะไม่เป็นผม
เอออันต่อไป
เฮ้ย
แต่ไม่รู้ว่าเสีย
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวก็
มันเป็นของกินอะเนาะ
เออ
มันก็ดึกแล้ว
มาขออันต่อไปโอ้ อันนี้ได้รับรางวัลของที่ชิ้นหนักที่สุดอะ
มันเอาตังค์ร้อยบาทไปทำอะไรกันได้เยอะแยะวะ
ทำไมมันกองใหญ่อย่างนี้อะหนักมากแล้วก็เดาไม่ได้เลยหนักแบบหนักแล้วก็ไม่สายไม่น้ำไม่อะไรทั้งนั้นเลยอะข้าวสาร
อาหาร ข้าวสารอาหารแห้ง
มันไม่มีอ่ะ
เออข้าวสารอาหารแห้ง
อี
อุกกี้
พยายาม
อุกกี้นะคะไปอันต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้ได้รางวัลอะไรไหมครับ
อันนี้นะคะเป็นของพี่นั่นเอง อยากจะบอกว่ามันเป็นทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษเออมีคำใบ้มีคำใบ้จะเป็นของกินนั่นแหละค่ะแต่ว่าเมื่อกี้สับสับสนที่ว่า orange orange ใช่ไหมเออแต่เนี้ยเป็นทั้งไทยและอังกฤษได้เออเอ
แอปเปิ้ล
คล้ายๆอย่างนั้นคล้ายอย่างนั้นมีมีโอกาสมีโอกาสมีโอกาส
อ
แอปเปิลเป็นคำทั้งคำไทยและคำทับศัพท์ใช่ไหมอ่าประมาณนั้นประมาณนั้น
มีโอกาส ใช่ใช่ อ่า อันนี้ไม่ใช่กล่องไม่ใช่กล่องของเขาเองนะคะแต่ว่ามีของอยู่ในนั้น
อันนี้ก็คือโอบองแปงไม่ต้องทายเลย
อย่าอย่าอย่า
ออ่างได้
เออโอปองแปง
เอาไทย ไทยอินให้ไทยอินให้
แต่ว่าของข้างในอ่ะเรากินไปหมดแล้วนะคะแต่ว่าของข้างในแบบ
พี่เล็กกับพี่เก่งครับ
ออนขอสปอนเซอร์นะคะขนมอร่อยมากนะคะโอปองแปงนะคะสามารถเข้าช่อง First Click ได้เลยนะคะยินดีเป็นพรีเซนเตอร์ใช่ค่ะเพราะว่ากินไปหมดแล้วขนมอร่อยมากเปลี่ยนเสียงทันทีมาโอน้อยออกแล้วจับฉลากเลยดีกว่าค่ะมา
แต่ข้างในไม่ใช่
โอน้อยออก พี่กับอ้อใครชนะเป็นเบอร์หนึ่งพี่ได้หยิบของเรายิงชุบ
อ๋อ อ่ะ
ชุบอ่ะอ้อเบอร์หนึ่งเบอร์สองอ่ะต่อไปโอน้อยออก
เอา นำมา
โอน้อยออก
พี่บอส
โอน้อยออก โอน้อยออก โอน้อยออก
เย้
เบอร์สามอ่ะต่อไปโอน้อยออกโอน้อยออกสามคนโอน้อยออก
เย่
อ่ะ สี่เป่ายิงฉุบสองคน
อ้าว
ไม่หนึ่งสองสาม
อ่ะหนึ่งสองสาม เป่ายิงฉุบ อ่ะบอสคนสุดท้ายถูกต้องอ่ะเจ้าฉลากมา โอ้ก่อนโอ้หนึ่ง
ใคร
ขออย่าได้ของพี่บอส
เฮ้ย
ความในใจพี่อ้อแค่ไม่เห็นผมเห็น
ไม่ได้อยากได้ของใครนะขอให้ไม่ได้ของพี่บอส
ได้ของพี่อิ๊กค่ะ
โอ้
ก็จะแกะพร้อมกันหรือแกะเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยแกะเดี๋ยวค่อยแกะ ของน้องโฟค่ะ
โอ้ไม่เหมาะเขาพี่
อะไรอะ
อะไรอ่ะ
ผู้โชคดีอย่างเราของน้องบอยครับ
เออ
แล้วพี่บอสก็ได้ของตัวเอง
เออ
เหลืออยู่สามอันนะครับ
ในของพี่โอครับ
เออ
เอาแล้ว
ของพี่บอสของพี่บอสแล้ว
ก็ต้องแลกกัน
บอสเอาอันไหนลูก
ผมเลือกได้ด้วยเหรอ
พี่บอส
ผมเลือกได้ด้วยเหรอ
เออน้องให้เลือกน้องให้เลือกแล้วมันก็เจียพี่ของตัวเอง
เอาฝั่งพี่หรือฝั่งผม
ฝั่งฝั่งบอยฝั่งบอย
พี่เอาฝั่งผมงั้นผมเอาฝั่งพี่ แล้วมันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วแหละ
ถ้าเป็นพี่บอสอ่ะ
ก็ดีไง
พี่บอสจริง
เย้
เปิดเปิดได้บอสเปิดอ้อไม่อยากได้ของบอสแต่ว่าบอสได้ของอ้อได้ครับ
เอองั้นแกะแกะคนสุดท้ายไล่ขึ้นมา
ของอ้อก่อนมา
เออของอ้อก่อนมา
ก็ทำหน้าปลื้มปิ่มเลย
เ
รอแกะก่อน
ยังไงสิ
แกะแกะแกะ
ลุกขึ้น
เดี๋ยวนะ
ทำไมแล้วคือไปทางนี้ไม่ต่างกันเลย
กล่องไปรษณีย์และกล่องไปรษณีย์
มีความห่อไง
เออเห็นไหมเขาเป็นกล่องไปรษณีย์เขาก็ยังห่อเออเดาไหมเดาไหมว่าเป็นห่ออะไร อ่ะโอวัลตินโอ้ยมีหลายอย่าง โอ้โห ซูมเลยค่ะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โหอะไรโอ้โหอะไรแกโอ้โหอะไรหลายรอบสิ
อิ่มเลยนะ
เออเย่ โอ้โห โอ้โห อันต่อไปเป็นของใครคะค่ะมอบให้น้องมอบให้น้องแพ็คไม่ได้หรอก อาจจะแบบว่าแบบว่าเป็นแบบว่าผ้าคีริ้วห่อทองอะไรอย่างงี้ เดาก่อนเดาเดาพี่ว่า orange
ว่าอร่อย
ใช่นะเพราะว่ามวลหนัก
เออ
ไม่ใช่อิชิตันหรอ
เออเอออาจจะเป็นกะทิ ที่ออแอกมันได้เยอะมากเลยนะ
แต่เจอโอ้โห
เอาใกล้ๆเอาใกล้ๆเอ
เอล
เอลเซ่เอลเซ่
ล่าอะไรน้ำเลยนะ
เออเออ
มันมีกิมมิกนะครับ เราเราเราดูการ์ตูนไหมที่มันเป็นเจ้าหญิงหิมะ
เอลซ่า
มีน้องมีน้องด้วยนะครับตัวน้อง
แอนนา
อันนั้น
อะไรมันแอน
โอลาฟ
ได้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 
เอ็ด เอ็ดว่ะโอ้โห
ไม่ฉันจะมอบรางวัลทีเอ็ดดีเด่น อันนี้อะไรนะ เอลซ่า อันนา โอลา ฉันรักเอเนจีนี้
โอ้โห drop ไปเลย
ได้ไม่ได้
โอ้ อันนี้ทำงานมาดีมาก
ดีชอบชอบ อย่าคาดหวังนะคะว่ามันจะมีอะไรที่แปลกประหลาดเหมือนของคนเมื่อกี้
อันนี้มีธีมนะครับ เผาครับ เผาคือไม่ทันแล้ว
เออ
ธีมคือไม่ใช่หรอกครับธีมของ
ให้น้องแกะสิ แกะจริงดีกว่า ค่ะ
กล่องเหมือนจะมีอะไรยิ่งใหญ่ เอแคร์
เอแค
หมดอายุเมื่อไหร่ครับ
คืนนี้ ไอ้ครึ่งชั่วโมง
กินกินได้วันนี้พรุ่งนี้ได้อยู่ใส่ตู้เย็นกินได้
พี่มีการบอกว่าจะเอาให้กล่องเดียวเลยอีกกล่องนึงกินเอง พี่หิวมากกลัวไม่ครบร้อย
เอออันนี้เป็นกล่องห้าสิบบาทค่ะอ่าชิ้นต่อไปค่ะ
อันนี้ผมตั้งใจเพราะว่า
หนักมาก
เพราะว่าเราจะก้าวสู่สากลด้วยกัน
โอ้
คืออาเซียนมาให้เรา
เออทำไมเราได้ของเด็กใหม่ทั้งสองคนเลยอ่ะ เออเธอได้ของน้องบอยใช่ไหมเราได้ของน้องโฟกอ่ะ
อาจจะคู่
อย่าบอกว่ากล่องไปรษณีย์เหมือนกัน ทุกคนได้กล่องไปรษณีย์อ่ะ
เห็นไหมเขายังมีพยายามห่อ
เออพี่บอสโดนตลอดอ่ะ
ไอ้บอสมีตีมแล้วไม่ผิด
แทนแทน นี่อ๋อนี่ มีคนเล่นจริงด้วย
ดันเปียเลย
ที่มันอยู่ตรงนี้ อันนั้นมันใส่แค่เก้า
ญาติมันเสีย ตาจะไหลตาจะไหลขอแชร์นะคะ
ถุงละสิบบาทซื้อมาสิบถุง มีเมนูอะไรบ้าง
พี่ทำผัดหัวหอมไม่กิน
คือจะพูดอะไร
นะคะ
อันนี้โฟคิดว่ามันไม่น่าจะเหมาะกับพี่อุ๊
ทำไมอะคะ
ไม่ไม่แน่ใจว่าพี่อุ๊จะ
จะกินมันไหม
ใช่ครับ
แต่พี่อะคิดว่ามันน่าจะเป็นโอวัลติน
ไม่แน่ใจกว่าตอนนี้คือไม่รู้ว่ามันเสียหรือยัง
มาค่ะมันไม่ใช่โอวัลตินเหรอ
ไม่รู้ครับ
โอวัลตินมันก็ต้องไม่เสียสิใช่ป่ะ
โอวัลตินชงแล้วหรือเปล่าครับ
อะไรอ่ะ
พี่ร ออกมาก่อน
มันคืออ.อ่างอะไรคะ
แอปหมู
แอปอ
เสียบ
ก็สามอแอปอ่องอเอาไปทั้งสามเลย
อ.อ่างมากสามอเลยจ้า
อ๋อคนภูเก็ตอธิบายสิ
อ๋อ
มันคืออะไร
มันคือแอปสมองหมูใช่ไหมคะ
แอปมันก็ของห่อใบตอง
ห่อหมกห่อหมกคล้ายๆกันใช่ไหม This is a แอปอ่องอ
คือมีสมองหมูสิบตัวอยู่ในนี้
เอามันไปอยู่กับออเนียนอะ
กินกับผัดหัวหอม
ตอนนี้นะคะเราก็จะได้อาหารนะคะสองมื้อนะคะในนี้ค่ะ เหลือ
ก็
เหลืออ้อค่ะเชิญค่ะ นะกล่องสุดท้ายค่ะ
ยอมรับเลยนะว่าพนักงานมาพีคมากเจ้านายไม่มีอะไรเลยเจ้านายจืดมาก
ใช่
มาตั้งแต่โอ้โห เอลซ่า
เออ
ออเนียน
แอปอ่องอ
แอปเปิ้ล ออรินจิ
แอปเปิลนะพี่เคยใส่มาด้วยนะ เออพี่เคยเอาแอปเปิลใส่
มันไม่ใช่แท็กแล้ว
ของกินของกินของกิน
อายิโนโมโตะ
เออ ไม่ได้อาฮิโนโตะมันต้องหนัก
มีองุ่นอีกอย่างนึงที่พี่เล็งไว้
โอ้ มันกินไม่ได้เลย
อาเนโอ
ไหนของกิน
อยู่ข้างในค่ะ
ไหนไหน
แกะค่ะแกะ
มีของกินด้วยเหรอคะ
อะไรอ่ะ
แอลมอน
เออ
เป็นของที่มีประโยชน์ที่สุดเลย
โอเคค่ะแอลมอนแล้วก็มีไอโร่มาเซอร์ไพรส์นิดหน่อย
เปลี่ยนกระเป๋าอะไรพวกนี้
พี่พี่เอาหยิบขึ้นมานึกว่าเอส แม่ปะพนุ่ม
เดี๋ยวพรุ่งนี้รับรองว่าเห็นในไอจีอ้ออ้อขาย อ้อชอบขายของไอจี
เคยขายไปแล้วนะเหมือนอันนี้เลย
ขอบคุณค่ะโชคดีปีใหม่ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นอะไรที่สนุกสนานแบบนี้นะคะสำหรับออฟฟิศเราอย่าพลาดต้องกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดความสนุกสนานแบบนี้เพราะพวกเราทั้งหมดมีหน้าที่ส่งต่อความสุขให้คุณค่ะ
คอมเมนต์มานะครับที่รอคุยด้วย
ชอบคุยค่ะ คอมเมนต์มาเยอะๆค่ะงั้นวันนี้ลาไปแล้วเท่านี้นะคะ พวกเราทั้งหกคนลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ ต้องมากินแอลออกับออเนี่ย